อ้าวชอบมากเลยอ้าวอ้าว
เอเอ
อ้าว
เอ เอแฟน
มาโมมาโมโมมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้โม เบงมาเบงน้ำเพชรมา
เอแฟน
เอแม่แล้วอ่ะพี่เบนมา เอแม่เร็วเบนทุกคนช่วยกันเต้นเร็ว
เอแฟน
เอแม่เอแม่ เอแม่เอแม่พี่เล็กนะมาเต้นกับพี่เล็กเอแม่พี่โย้ยมา โกวี่มาเร็วลูกยิ้ม ยิ้มลูกยิ้ม อาเอแม่ยิ้มมา
เอ เอเอเอแฟน
เอแม่เอแม่ เอแม่อ่ะ เอแม่เอแม่ เอแม่ เอแม่ยิ้มมาเลยยิ้ม
เอแฟน
เอแม่อ่ะ ทุกคนหาสนุกกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
เอแฟน
เอแม่ อ่ะ โอเค พี่เอเหนื่อยแล้วเพลงไม่จบสักทีเอแม่ อ่ะเอแม่ เอแม่ โอ้ โอ้ยตายแล้วฟันคอไม่เลยโอ้ยขอบคุณนะคะ ในเมื่อดูเราเล่นตลกให้ดูแล้วช่วยซื้อของเราด้วยนะคะทุกร้านเนี่ยเป็นร้านของร้านค้าก็มีหลากหลายแล้วก็กลุ่มเดียวด้วยแล้ว
นี้ หลายกลุ่ม และยังเป็นเป็นเกษตรกรไทย
ใช่
ยังเป็นเกษตรกร
หลายๆแบบค่ะพี่เอสขาทั้งเกษตรกรด้วยครัวบ้านเอก็มาเห็นไหมคะชิฟฟ่อนไส้แตกทุกร้านมาหมดเลยพี่เอสแต่ละร้านอร่อย
เอาหลายแบบ โอ้โห
number one มากเลยเห็นไหม
ที่ที่ผมถามพี่เอเพราะว่าผมชอบที่พี่เอ
ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนคนที่เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
ภูมิปัญญาไทย
ใช่นี่หลายคนเลยนะคะมาจากแต่ละจังหวัดเลยนะคะพี่เอสพี่กันขาพี่โมขาพี่ยุ้ยขา
ชอบมากๆครับ คือถ้ามางานพี่เองานเดียวก็เหมือนได้ไปทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดนะฮะ
นะครับ ใช่เหมือนได้ไปทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะทัวร์ซื้ออะไรนะฮะโดยไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะฮะซื้อของในงานพี่เอครับผม
ใช่ ซื้อของในงานพี่เอจบเลยไม่ต้องนั่งตั๋วไปใต้ทีไปเหนือทีพี่กันขา
ครับผม ครับ
นะคะวันนี้พี่กันต้องมีงานต่ออยากให้พี่กันพูดคุยอะไรนิดหน่อยนะพี่กันนะเดี๋ยว
จริงๆเมื่อกี้นี้พูดคุยไปแล้วครับสองเพลงก่อนก่อนที่พี่เอลงมาเพราะว่าเขาบอกว่าแม่แต่งแม่แต่งตัวนานอยู่
อ๋อสองเพลง อ๋อใช่พี่เอแอบฟัง ใช่ไม่แต่งตัวนานมัวแต่เสริมเสริมผมปลอมอยู่ไอ้เนี้ยลูกไอ้
กลัวคนรอก็เลยแบบเปิดเวทีให้แม่ไปก่อน
นะทุกคนขาใครอยากฝากของอะไรให้พี่กันสามารถซื้อมาได้นะคะทุกคนขา
นะครับ ไม่เป็นไรครับ เลยช้อปปิ้งกันเลยครับเพราะว่างานนี้ก็
ช้อปปิ้งกันเลยนะ
ต้องบอกว่าได้ไปที่กรุงเทพแล้วทีหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
การันตีเลยว่าร้านที่พี่เอามาคือเป็นร้านที่คุณภาพทุกร้านนะครับ
คุณภาพทุกร้านอร่อยมากนะคะใครมีคนหน้าตาดีก็เอามาประกวดด้วยน้องน้ำเพชรเรามีการประกวดด้วยค่ะเดี๋ยว
เรา ใช่ครับ ครับ